โอ้ ไก่ตีนี่คักแท้วะ น้องเชอรี่ตัวนี่ จะไปตีใส่น้อ ไปซ่อมแน่น้องเชอรี่นี่ น้องเชอรี่ของพ่อ บักสามแสนแปดโอ้ยตีปีใหม่มัน ชนะนกเลยการโคกนกคลอเลยไก่เขา ได้ต้มอลาดเลย กินพิซซ่าบ่ น้องเชอรี่นี่ มันหักกอดเมียผมได้ สามแสนแปดมันหายากได้เนี่ย ดีนะเมียบุหูว่าซื้อมาสามแสนแปด ฉายาบักน้องเชอรี่สามแสนแปด
ต้อม ต้อมอยู่ไสวะ คือบ่มีเสียงตอบรับวะอยู่ไสวะ ต้อมต้อม ไปไสวะนะคือบ่เห็นวะ เอ๊ะมันไปไสวะ หัวมันก็อยู่คาดกับเข่งก็อยู่คือเก่าอยู่ ต้อมต้อม ไปไสของมันวะ อืมโอ้มันอยู่ เราไกลพี่ตัวเนี่ย
ไอ้
ว้าเฮ็ดยัง
ไอ้เบิ่งไก่นี่ก็เสียวไก่ไปตี
ตีใส่
หื
ตีใส่ อ่า
ไปตี
ไก่มาไหมบ่
ไก่ตัวเก่านะ
ฮะตัวไหน
สิต้มกินมื้อนั่นแหละล่ะ
บ่
อืมไม่ได้ต้มซ้ำ
โอ้
ต้มจังไดซื้อมาสามแสนแปดบ่ต้มจังได
โอ้
เออน้องเชอรี่เนาะ
น้องเชอรี่
อืม
อืม
มาใส่นี่
หาเลาะนี่นะ มีหมูกินเหล้า
โอ้ยสมปากใช่ปะ
อืม
มึงกินเหล้า
อืม
โอ้จะได้
มีเมียบ่อยู่บ่นี่กินได้มันบ่
อยู่หันนั่งอยู่หัน นี่ นั่งอยู่หันเห็นมันเสียงดังไม่ได้ดิ
เอ๊ะจังได๋สิฮะ
มันนี่มันอยู่บ้าน กินแล้วมันจะย่านยังสเมียสินะ
เอ๊ะ เอา
อืมเอาเจ้าก่อน บนบ่ตกมันนี่
อืม
เรียบร้อย อือหือ ข่อยว่าสิ ออกไปเกี่ยวหญ้าให้งัวพอดี
เอ๊ะ
พอดีข่อยมาจากอำเภอ
อ๋อ
เออก็ย่างเบิ่งสลีเนี่ยบักสามแสนแปดเนี่ย พอดีเจ้ามากเลยโอ้ย มันก็เหมาะแล้ว นี่มันอยู่หันบ่ว่าดอกหลายมื้อแล้วบ่ได้กินนะนะ จะไปตีที่ใส่ห้องมันนี่ ฮะจะไปซ่อมกันมา
เออไปซ่อมไปลองปั๊มมันก่อน
มันใกล้ เออลองปั๊มเนาะ
อืม
มันจะได้ก็ฮอดปีใหม่แล้วเนี่ยนี่
เห็น
ปีที่แล้วตีได้เงินห้าแสนบ่ได้เนี่ยเออ เตะบาเดียวปีหลังอ่างเลยไกลเขานั่นน่ะ
ธรรมดา
เออ
เออครับครับครับ
โอ้นี่ มันของแท้ได้นี่เอาไปดองยาแล้วก็หาสมุนไพรมาให้ต้องใส่สมุนไพรนี่เห็นบ่
เออเออ
ช่วงนี้เจ้าอ้วนได้น่ะเห็นบ่น่ะลงพุงพร้อมน่ะมันกินสมุนไพรโดไม่รู้ล้มเลยกินเข้าไปลดไขมัน <laughs> ลดไขมันพร้อมอ้วนข่อยกูเห็นบ่ข่อยอ้วนเพื่อนนี่นี่
เออ
เออ โดไม่รู้ล้มไปล้มตลอด <laughs> มันแห้ง
โอ้เจ็บหัวเถอะวะ
ไอ้สักโบกมาเฮาเนี่ย
นะ
มามาเล่นให้
อ๋อ
โกนมัน โกนสิ
โอ้ยพ่อนะ
เขามัน
แม่งคุยอย่างกันฮะ เข้าพรรษาแล้ววันได้เสาอีกตี
ก็ที่ส่งท้ายแล้วนี่นะ
มาส่งทายหยังมื้อนี้วันเข้าพรรษาเหรอมื้อแรก
ก็ยังทันอยู่ที่นครเที่ยงคืนเนาะเนาะไปนี่เนาะ
บ้าตีมื้อนี้นะมื้อเข้าพรรษาเขาเสาตั้งแต่มื้อวานนี่
ก็เลื่อนนัดเนาะหมอก็ยังเลื่อนนัดได้เนาะไอ้เนาะ
อืมเลื่อน เออเลื่อนเนาะ
อุ้ย
เลื่อนเนาะ
เลื่อนนัดเที่ยงคืน
รับจักบาท
เที่ยงคืนก็เป็นมือไม่เนาะ
แม่น
อือ เฮ็ดหยังมานั่นโลด
ก็โพดแท้ล่ะ
ให้แก้ๆกากๆโลดอ่ะส่งท้ายเนี่ยเที่ยงคืนกับไอ้หนิงนี่น่ะ
โอ้
บ่เป็นหยังดอกเลื่อนนัดหมอยังเลื่อนนัดเฮาได้ เฮาก็เลื่อนนัดภาษาตัว
มันบ่เกี่ยวกันมันบ่ได้เกี่ยวกับหมอ
มือ มืออื่นมืออื่นเขา
เออมือ
ถ้าแม่มึง เจ็บท้องเขาโรงพยาบาลหมอเขาเลื่อนนัดให้มึงได้อยู่บ่มึงล้อหมอได้บ่สะ
ยาชั้นดีหมอ
โอ้โห
ไอ้หนิงก็เลื่อนนัด
เรื่องเหล่าเรื่องยานี่บ่ได้ย่านเจ็บย่านปวดบ่ได้ย่านตายจักหน่อยนะมึงเนาะ
โอ้มื้ออื่นก็ มื้ออื่นก็บ่ได้กินแล้วแล้ววะ
อ่า
อืมเห็นบ่น่ะ ให้ไปให้
เข้าพรรษาแล้วมื้ออื่นน่ะ เขาเข้าตั้งแต่มื้อนี้เจ้าของอีกเข้ามื้ออื่นมันแม่นติ
น้อยมันสิเป็นเวลาก็ยังโอ้ยยังเรตติ้งได้เนาะ
พอพอ
เสี่ยวไก่ไปตีพร้อม
เจียวไก่ไปตีวะติ
เออ
กระโพดเนาะน้องเชอหลอกเชอรี่นะเออเสียงสองเสียงสามบอกสามแสนเป็ด
เอาเนาะ
คัก
น้อยหนิงเนาะไก่มันต้อง
กูขอสามร้อยห้าสิบสามร้อยแปดสิบมึงยังไม่ให้กู
อ่าพี่กูขอหาร้อยยังบ่ให้เนาะ เจ้าเงินใช้มาให้ถ้ามีบ่ให้หาร้อยนั่นน่ะ
มึงกล้าไปซื้อได้ยังไงไก่สามแสนเป็ดต้อม
สายามันตัวสามสองกูจะมีเงินซื้อสามแสนแปดน้อยเนาะ
มึงอย่ามาเว้ากูเห็นมึงว่ากับนางเซอรี่นางเซอรี่
ที่เอาเงินซะแต่ใส่ เออ
เอาเซอรี่ก็เรียกเป็นมงคลน้อยหนึ่งเนาะ
เออ
คือจังเอกเขาเรียกนกขุนทองขุนทองร้องจ้าเขายังห้องนกหอก
แม่นแม่นแม่น
เศร้าเศร้าเศร้ากูไปดอกทานบอกกับมึง
นกฮูกเนาะ หาให้กินบุนะ
เดี๋ยวมึง
มีไก่ซื้อมาจากตลาดด้วยนะ
เดี๋ยว มึง ต้อมเดี๋ยว สามแสนแปดบ่เดี๋ยวกูสิเอาบักสามแสนแปดนี่ละให้มึงกินมือนะ รอโอกาสสักวัน
อืม สายาเนาะไอ้เนาะผู้ใดสิมีเงินซื้อสามแสนปอกแสนแปดเฮาก็ตั้งซื้อไก่ให้มันเป็นสิริมงคลเนาะ
อืม เออตี
เพื่อมันตีเลาะต่อไป
ตีแล้ว เว้าราคาไว้
แม่น
ราคาไว้
เอาลงเวทีเขาจะบอกโอ้บักสามแสนแปดเขาว่าเออคือจะเข้าไปเห็นไก่เขาโอ้บักลาดหาพะนะโอ้ยไปจะไปเอามอไซค์เขาเอาไก่ไปซ่อม
เออนี่แหละ ว่า ไปไปไป
ไปไป